ชมลีลาแพนเค้กสับขาเรียวบนรันเวย์ด้วยจริตร่วมงานแต่งแฟนเก่า ทรงพลังมากคลิปนี้ไม่ดูไม่ได้ ไปงานไหนก็ไม่เคยทำให้ต้องผิดหวังเลยจริงๆ สำหรับนางแบบและนักแสดงสาวสวยแพนเค้กเขมนิจที่ล่าสุดบินไปเซี่ยงไฮ้เพื่อร่วมเดินแบบให้กับแบรนด์ดัง โพเอม รอบก่อนเป็นกระแสไวรัลไม่น้อย เมื่อได้รับบีฟให้จินตนาการว่าจะมีแฟนเก่าพาแฟนใหม่เข้ามานั่งอยู่ใน ฟรอนต์โรว์รอดูเราเดิน เพราะฉะนั้นเราต้องแซ่บเดินนิ่งๆ แต่อมยิ้มอ่อนได้ ตอนหยุดโพสให้โพสน้อยๆ แต่ทรงพลัง มารอบนี้สาวแพนเค้กก็จัดเต็มอีกเช่นเคยเรียกได้ว่าจ้างร้อยเล่นล้านกันไปเลย โดยโจทย์ต่อเนื่องจากเมื่อครั้งที่แล้ว รอบนี้พี่ฌอนบอกโจทย์ว่าให้เดินแบบสับๆ มาร่วมงานแต่งงานของแฟนเก่า พร้อมชุดสีดำคนละโทนกับครั้งที่แล้วค่ะ และเวทีเป็นพื้นกระจก เราก็เลยได้เดินไปโพสกับกระจก แล้วค่อยหันมาโพสกับกล้องค่ะ อีกครั้งที่ได้มีโอกาสเดินแฟชั่นโชว์โพเอม และครั้งนี้ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ